สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ วันนี้เราก็ หลังจากที่เราขุดไว้ครับ แล้วก็ยังไม่ได้ปรับเกลี่ยนะครับ เพราะว่ามันเละครับขึ้นไม่ได้ ผมก็เลยทิ้งไว้2 วัน นี่ครับบ่อน้ำโคตรใสครับ น่าอาบมากเลย ใสจิ๊กเลย นี่เราก็อยู่กับเจ้า XK 200ครับ ติดสติกเกอร์ครบเรียบร้อย รอเราเอาการครับ รอมากครับ นี่ทำงานเร่งอยู่ประมาณ6ครับ ประมาณ6ประมาณ7เนี่ยครับเนี่ยไม่ได้เร่งเต็มนะครับเนี่ยดูครับประสิทธิภาพครับ จวดจาดครับ ฟิล์มดำมืด รอครับ เดี๋ยวผมต้องหาสติกเกอร์ภาษาญี่ปุ่นมาติดข้างหลังนะเนี่ยติดตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปสั่งตัดก่อนครับ จะได้รอๆแล้วก็ ถ้าเกิดมีเวลานะ ผมอยากทำปลายท่อใหม่ด้วยครับ จะทำเป็นไอ้ปลายท่อตัวไทเทครับ ตัวไดสีอ่ะ น่าจะสวย ทำเป็นแต่งซิ่งไปเลยครับตอนนี้ ก็ราวจับนี้ผมจะเอามาใส่อยู่นะครับ ยังไม่มีน็อตขัน แล้วก็นาซามาเรียงสัก 20 บาท ด้านข้างก็จะทำเป็นเรียงตุ๊กตามิชลินครับ แล้วก็ทำพักเท้า ทำที่วางรองเท้าครับ อยู่กับผมไม่ต้องห่วงครับ รถไม่สวยนี่ทำงานไม่ได้ครับ คนขับบอกมันดูไม่สบายหูสบายตาครับ ธรรมดาครับ ใครๆก็ต้องชอบรถสวยเป็นธรรมดา ติดสติ๊กเกอร์เข้านี่ได้เรื่องเลยครับ เฟรมเฟิร์มก็ยังสวยนะครับ ดูครับไม่มีสนิมเลยนะเฟรมเกลี้ยง ถ้ามีเวลาจะทำสีเฟรมด้วยครับ ถ้าหยุดปีใหม่ รถอยู่กับเราก็ค่อยแต่งค่อยทำไปเรื่อยๆครับทำให้รถมันดูดีไปเรื่อยครับเรามาอยู่กับผมไม่ใช่ว่ารถจะโทรมไปเรื่อยนะรถต้องดูดีไปเรื่อยครับ อยู่กับผมนี่สบายใจหายห่วงได้เลยครับ นี่ทำงานอยู่เร่ง6เร่ง7เองนะครับเนี่ย ไม่เกินนี้ครับ ดูครับโยนดินอุ้มดินเปียกนะครับนี่ อุ้มเต็มบุ้งกีเลย เดี๋ยวเสร็จเนี่ยก็ถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยก็ไปซื้อข้าวมาเตรียมตัวไว้รอครับ ให้พักเที่ยงนั่งกินข้าวบนรถแล้วก็จวดต่อเลยครับ เวลาเป็นเงินเป็นทองครับ นี่สังเกตนะครับเวลาโดนหนักไหมรถนอกครับเครื่องมันจะเร่งขึ้นเองครับ เครื่องมันจะอัพขึ้นอยู่ประมาณสัก200รอบได้ครับ มันเลยทำงานเนี่ยเร่งเบาๆก็ทำงานได้ครับไม่จำเป็นต้องเร่งเยอะอย่างตักดำเนี่ยโหสบายเลยครับแบบนี้ สบายบือ หูสลักก็แน่นดีครับเพราะว่าผมเช็คมาแล้ว แต่สลักผมใส่เป็นสลักเก่าอยู่นะครับ2ตัวเพราะว่าผมถอดออกถอดเข้าบ่อยครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนปุ้งกีตลอดก็เลยไม่ได้เอาแน่นมากครับ เดี๋ยวถอดลำบาก เพราะว่าเดี๋ยวก็ใส่ปุ้งกีสโลปเดี๋ยวก็ใส่ปุ้งกีฟันครับ พอผมบอกว่ายิ่งขับยิ่งเร็วนะคันนี้ แต่ก่อนเร่งสุดครับใช้โหมด S แล้วก็เร่งสุดทำงานมาแกก็ผ่อนลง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 แกว่ามันรู้สึกว่าเหมือนเร็วไปเรื่อยครับเลยผ่อนตอนนี้ทำงานอยู่ประมาณ6ครับเร่งอยู่ประมาณ6ผมเข้าไปถามเมื่อกี้นี่ แต่ก็ทำงานไม่ได้น่าเกลียดนะครับเร่ง6นี่ความเร็วไม่ได้ อันนี้เลยนะ ดูครับความ smooth ของ arm ของบูมครับมันก็ smooth กันดีเสมอกันดีครับ ช่วงลงช่วงล่างคันนี้ไม่ต้องห่วงครับเต็มเปี้ยเลยลงแล้วเริ่มไม่มีแตกครับ sprocket ใหม่ โซ่เซอร์เต็มครับลิงก์หนาเป็นโซ่แท้ด้วยนะ รถยังเป็นโซ่แท้โซ่เดิมอยู่เลย คันนี้ทำเอาไปทำงานไม่อายใครครับ กล้าการันตีได้เลย ระวังตูดหน่อยเด้อ รักตูดยิ่งชีพครับคนขับแมคโครเนี่ย คนไหนรักษารถดีๆเนี่ยรักตูดยิ่งชีพเลย ตูดนี้ต้องไม่มีรอยครับ ดูน้ำนี่ก็ใสแจ๋วเลยครับสีมรกตเลย บ่อเป็นบ่อสองชั้นนะครับแต่น้ำเต็มแล้วครับ ผมต้องไปซื้อข้าวไว้ให้พ่อผมก่อนครับ วันนี้ออกงานสายนะครับ เพราะว่าติดงานแน่เกียร์แล้วครับกลัวโดนตูดครับ <laughs> บอกอะไรต้องรักษาตูดยิ่งชีพครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมอีกหนึ่งรุ่นครับ ใช้ดีประหยัดน้ำมัน อะไหล่หาง่ายครับ ซื้อง่ายขายคล่องด้วยรุ่นนี้ YN12 Super เป็นราคาที่หลายๆคนจับต้องได้ด้วยครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ใช้ดี ดีมากๆเลยแหละครับ ไม่ใช่ว่าใช้ดีธรรมดาดีมากๆเลยแหละ รถผมนี่ทำไปด้วยเช็คไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใช้อย่างเดียว อะไรไม่ดีต้องรีบจัดการออกครับ เพราะว่ารถผมมาทำงานอยู่ตลอดอย่างนี้ ถึงตอนนั้นหน้างานมันเร่งครับ จอดทำไม่ได้ อายเขาครับ ไปนั่งจอดซ่อมหน้างาน เข้าบ้านนี่คือผมเช็คตลอดเลย แต่ส่วนใหญ่ผมจะทำเองนะครับ ก็จะมีคนคอยให้คำปรึกษาครับ แต่ว่าอะไรผมเบิกศูนย์ตลอด เช็คเครดิตผมได้ครับ เดินไปแล้วครับ เก็บคันให้สวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป หากระพงกับข้าวไว้ จะได้เวลากินข้าวแล้วครับ แต่ไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ